สวัสดีครับพบกับผมช่อง WhitE2K อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม One Punch Man วันที่ 7 กันนะครับ กระแสตอบรับของทุก EP ก็ดีมากเลยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นเข้าเกมมาแล้วก็มารับของกันเลยนะครับ
อ้าว อันนี้ไม่ได้เข้ามารับหรอวะ วันนี้ได้รับบนล้อแล้ว
ฟาร์ม
พอรับของเสร็จแล้วเราก็จะมาเล่นหายนะบุกกันต่อเลยนะครับผม
แล้วก็ฟูบุกิหรือวันทองตีฟาร์มอยู่ช่วงแรก นี่ครับนี่น้องวันเอ็กบอกให้แล้วครับผม ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับเข้าแล้วกดไลค์กดติดตามกันด้วยเด้อ ซอมบี้แมนก็อยากได้มาเปลี่ยนคอเป็นซอมบี้แมนอยู่นะแล้วก็เอาคิงมาเพิ่มอีกตัวนึงพี่อยู่มาไหนพี่อยู่ช้อนหนึ่งครับผม53โทนิกมันยังทันไหม53ถ้าผมแนะนำถ้าเล่น53ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น54ดีกว่าครับอันนี้54เปิด ไม่แนะนำให้เล่น53ตอนนี้นะเพราะมันจะตามใครไม่ทันนะขนาดผมเล่นช้ากว่า1วันยังตามใครไม่ทันเลย
พอหายนะบุกเสร็จเราก็จะมาเคลียร์ด่านบอสกันต่อนะครับ
เคลียร์ดัน ผมเล่น53เมื่อวานตามไม่ทันเลยใช่มันถ้าเล่นหลังๆมันตามใครไม่ทันอยู่แล้ว ผมยังเกือบตามไม่ทันเลยตอนนี้โอ้โห เล่นช้าไปแค่วันเดียวเองตามใครไม่ได้เลยตามถามว่าตามมันตามได้อยู่ โจซีโหดพี่ถ้าโจซีร่างปีศาจSR เอาไว้อันนี้ได้อยู่ครับโหดอยู่ อยากได้ SR เพิ่มอีกหนึ่งตัวคนเล่นถ้าเอาตรงๆวันแรกคนเล่นได้เวล 26 จะได้เคลียร์ด่านบอสไปเรื่อยๆแนะนำเพื่อนส่วนวันที่2ก็30กว่าๆจำไม่ได้ของผมแต่วันแรกของผมเล่นจนถึงเวล26ผมต้องอัพ
พอผมเคลียร์ด่านบอสเสร็จผมก็มาเล่นด่านต่อเลยนะครับ
speed ฟูบุกิมาเนี่ยไม่งั้น มันไม่ตีหมู่ วันที่2ตอนนี้ผมเริ่ม38โอ้ครับผมพี่ stream ถึงไหนครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ ดูกันได้ยาวๆ
เล่นด่านเสร็จแล้วเราก็มาเล่นเคลียร์บอสต่อเลยนะครับ
ได้ไหมปั๊บปั๊บปั๊บแหมขึ้นหลอดความคิดผมดีนะทุกคน ลง S55 ไหมครับเดี๋ยวดูอีกทีครับผมเปลี่ยนตำแหน่งชีวิตเปลี่ยน <laughs> ดูดิเล่นง่ายขึ้นโคตรเยอะอะ เหมือนโซนิกมันเป็นตัวแบบผมถ้าไม่มีมันนี่ก็ลำบากอยู่ยังดีที่มีนกอมตะเยอะ มีสองตัวที่เป็น damage หลักก็คือราชาใต้ดินแล้วก็โซนิก ดูดิโคตรง่ายอะมันไม่มีตัวไหนตายเลยอะถ้าโซนิกอยู่ โหชนะอย่างชิวอะ แต่พี่เขาจะที่นอนก่อนก็ได้ครับ
ต่อจากนั้นเราก็มาอัพตัวละครเราต่อเลยครับผม
จะนอนดูได้ไง ถ้าจะลง ลงจะนอนขึ้นมาอีกหน่อยกันแล้วกันไม่งั้น เฮ้ยเจนอนผมไม่ได้ใช้อะไรนี่หว่า ลงเป็นคอเฉยๆไม่ต้องเอามันเยอะหรอกสวัสดีคุณธนพรนะครับผม รู้ได้ไงว่าจะนอนดูก็เห็นบอกจะที่นอนกัน ขอเพื่อนไปได้ไหมครับเล่นอยู่5 3 5 5 3กันได้ครับผม ขอเลยครับแล้วก็บอกชื่อ
หลังจากนั้นเราเข้ากิลด์มารับภารกิจนะครับ
ชื่อคนภาคอะไรภาคกลางครับ เอาแล้วมันบั๊กอะไรนี่ บั๊กอะไรครับนี่จัดทีมไหม แล้วกิวผมบั๊กอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับชื่อตั้นสติรับเลยนะครับไปเล่นได้ครับผมเดี๋ยวเล่นกิวเสร็จเดี๋ยวรับให้ด้วย damage จะเท่าไหร่วันนี้เมื่อวาน1,200,000วันนี้1,600,000ถ้าหน้ากากหวานมาด้วยจะดีวันนี้ อันนี้ขนาดไม่ได้เอาหน้ากากหวานมาใช้นะ damage ผมจะแซงที่หนึ่งของกิวแล้ว เดี๋ยวนี้คิวไอไม่ค่อยดู stream พี่เลยเออ ใช่ หายไปแล้ว
ต่อด้วยการเล่นหายนะบุกต่อเป็นครั้งที่2
สวัสดีคนดู6คนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันด้วยนะ วันนี้บุญแต่งบุญสุขนะครับสวัสดีครับ รี donate หน่อยเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิด donate ไว้ ชึบยังไม่ได้รีหลอด donate เลยเดี๋ยวเป็นขอรีหลอด donate เลย
ต่อด้วยมาเล่นโหมดฝึกฝนนะครับ
ฉัน โคตรนานนะประมวลผล
หลังจากนั้นเราเข้าบ้านมาทำภารกิจนะครับ
พี่เป็นคนจังหวัดไหนครับจังหวัดราชบุรีครับ โอ้อันนี้-50สำหรับป้องกัน
ต่อด้วยการเคลียร์ด่านนักล่านะครับ
มาเล่นกันยาวๆเลยครับวันนี้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยเข้ามาเล่นกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับ ผมไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูครับบ๊ายบายครับคุณเพียว มีตัวไหนตายไหมที่ผมไม่น่ามีนะโอเค
แล้วเราก็เข้ามาเพิ่มรูปภาพในไซตามะนะครับ ต่อด้วยการเคลียร์แลบวิจัยยีนครับผม
อย่างน้อยผมก็ได้เติมนี้กับพี่ครับจัดไปน้อง เราจะไปด้วยกัน
แล้วเราก็ได้ของดีมานะครับผมเป็นอุปกรณ์สีม่วงเนาะเราก็มาใส่ให้ฟีนิกซ์แมนแล้วก็โซนิกครับผม
ได้ แม่งถึกอยู่สองตัวเนี่ย
หลังจากนั้นเราเข้ามาสุ่มตัวนะครับผมนึกว่าผมจะได้ SR เพิ่ม1ตัวนะครับ
ส่วนแบบนี้ผมอยาก ตัวเดียว
แต่ได้ตัวซ้ำมาแบบ
ไม่ตัวเดียวฟ้าล้วนเลยอ่ะ
เป็นอะไรที่แบบ
ผมพูดไม่ทันขาดคำ
โคตร
นี่คือกำหนดการเชิญ โอกาส 1 3 4 5เอานี้ดีกว่าทุกคนนี้ ทองต้องมาแล้วใช่ลงมนก่อน มาทอง ผมว่าทองแน่นอน สุยชื่อทองจริงด้วย ลุ้นตัวก่อนลุ้นตัวก่อน การคุ้มกันยานถือว่าเป็นภารกิจฉันเกลิวบอกว่าเฮ้ยถ้าเกลิวมาผมเปลี่ยนคอได้เลยเนี่ย เอามา
นั่นแหละครับ ผมได้เมลซากาศซ้ำ
เข้ามาซ้ำ
พอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
พี่เอาฟินิกซ์มาจากไหนครับผมได้ครับผมได้
ไม่มีอะไรทำนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
แต่ละคนก็